ตั้งแต่เกิดมาวาสนาน้องบ่คือผู้ใด
ดีใจไหมครับมาวันนี้ลูกครับ
ดีใจ
รู้ไหมว่านี่กินอะไรวันนี้
ไม่รู้ค่ะแต่อยากนอนมากเลย
<laughs> ว่าไงคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
น้องวันเคยกินสเต็กไหมครับ
ไม่
ไม่เคยกินสเต็ก
ครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งนี้ครั้งแรก น้อง แนน
ไม่เคยกินค่ะ
เคยกินสเต็กไหมครับ
ยังเลย
รู้ไหมสเต็กมันหน้าตาเป็นยังไง ไม่รู้จัก รู้จักสเต็กไหมครับ ไม่รู้จัก
ไม่เคยกินครับ
รู้ไหมว่ามันสเต็กหน้าตาเป็นยังไง
เป็นเนื้อครับ
เป็นเนื้อเคยเห็น
ครับ
แต่ไม่เคยกิน
ครับ
วันนี้วันแรก
ใช่ครับ
มื้อนี้มื้อแรกกระทงรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะครับทำไมไม่เต้นนะครับทำไมตื่น เคยกินสเต็กไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
รู้จักวันสเต็กมันหน้าตาเป็นไง
ไม่รู้ครับ
โมโหเราจะกินเป็นบ่มัน เคยกินบ่สเต็ก บ่เคยเลย รู้จักว่ามันเป็นหน้าตาเป็นไง บ่เคยเห็นบ่เอ้าสิกินเป็นบ่บัดนี้
ตั้งแต่เกิดมาขอแต่ได้ทำตามหัวใจ บ่เคยโทษไผแม่นว่าไผสิเว้าสิว่า
แค่สิ่งที่ทำมันไม่เบียดเบียนใครหรอกนะเฮ็ดไปโลดค่ะ
เป็นไงบ้างครับเป็นไง
อร่อยครับ
อันนี้เพิ่นยังเนี่ย
พิซซ่าครับ
พิซซ่านายังพิซซ่านายัง
บ่เคยโทษไผแม่นว่าไผสิเว้าสิว่า
แค่สิ่งที่ทำมันไม่เบียดเบียนใครหรอกนะเฮ็ดไปโลดค่ะเขาจังว่ากะเทยไหว แค่สิ่งที่ทำมันไม่เบียดเบียนใครหรอกนะเฮ็ดไปโลดค่ะเขาจังว่ากะเทยไหว ทีน